ในทุ่งหญ้ากว้างที่ลมพัดเอื่อย และดอกไม้บานทั่วพื้นดิน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่ออาโป เขาอาศัยอยู่กับยายในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่อยู่ปลายทางของหมู่บ้าน ยายของอาโปแก่ชรา และสายตาเริ่มมืดมัว แต่เธอมักยิ้มให้หลานทุกเช้า พร้อมพูดว่า จำไว้นะลูก แสงของใจคนไม่เคยมืด ถ้าเรายังมองด้วยความรัก อาโปเติบโตมาในความเรียบง่าย เขาช่วยยายรดน้ำผัก เก็บเห็ดในป่า และมักร้องเพลงให้ยายฟังทุกคืน แต่เมื่อฤดูแล้งมาถึง น้ำในบ่อน้อยลง ดินแห้งแตกระแหง จนผักในสวนเริ่มเหี่ยวเฉา หมู่บ้านประกาศว่า มีบ่อน้ำใหญ่ที่กลางหุบเขา แต่ต้องเดินทางไกล และเสี่ยงเพราะเส้นทางเต็มไปด้วยหินคมและสัตว์ป่า อาโปมองยายที่เริ่มอ่อนแรง เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อหาน้ำมาให้ยาย เขาเดินฝ่าดวงอาทิตย์แผดเผา เท้าเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ยังไม่หยุด จนถึงกลางทาง เขาเจอกวางตัวหนึ่งติดอยู่ในกับดักของนายพราน อาโปลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเลือกช่วยกวางออกมา แม้จะเสียเวลา และเสี่ยงที่จะไปไม่ถึงบ่อทันก่อนฟ้ามืด กวางตัวนั้นกล่าวขอบคุณ แล้วหายไปในป่า อาโปเดินต่อไปจนถึงบ่อน้ำ เขาตักน้ำใส่หม้อเล็กๆ แล้วรีบกลับทางเดิม แต่พอถึงทางชัน เขาเริ่มหมดแรง และหม้อน้ำเกือบหล่นแตก ทันใดนั้น กวางตัวเดิมก็ปรากฏอีกครั้ง พร้อมสัตว์ป่าหลายตัวที่มาช่วยกันแบกหม้อกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่ออาโปกลับมาถึงบ้าน ยายยิ้มทั้งน้ำตา เธอเอื้อมมือแตะหม้อ แล้วพูดว่า น้ำนี้ไม่ใช่แค่น้ำแห่งชีวิต แต่มันคือน้ำแห่งหัวใจ ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ มีบ่อน้ำกลางลานที่ไม่เคยแห้งอีกเลย เพราะกวางและสัตว์ในป่ามาช่วยขุดต่อจนลึกขึ้น เป็นของขวัญจากธรรมชาติให้กับเด็กผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ คืนวันนั้น อาโปนอนหลับในอ้อมแขนของยาย เสียงลมพัดเบาๆ ผ่านทุ่ง เหมือนเสียงกระซิบของกวางว่า ความดีจะไม่มีวันแห้งเหือด เหมือนน้ำที่ไหลจากใจคนจริงใจ